มีลูกติด
มาค่ะ มากินส้มนำกัน กินส้มยามแลงค่ะ โอ้ย ส้มปะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ส้มปะ
เด็ดมีหลุด โอ้ย โอ้ย โคมัน
ก้อยแจ่วมาอย่าง
โคหนา โคเหนียวนะคะ โอ้ย โอ้ย หน่วยใหญ่ <laughs> หน่วยใหญ่ผัดล่น เด็ดน้อยๆ หน่วยใหญ่ผัดล่น โอ้ย หน่วยใหญ่ละไปว่ามันใหญ่นะคะ ผัดล่น
แซ่บกำลังกินค่ะ มีส้มหลายค่ะ
โอ้ โอ้ย <laughs> สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะ มาเก็บไม้แอปเปิ้ลกันค่ะ คุณปู่เพิ่นว่ามันดกโพด อันนี้มันเป็นไม้แอปเปิ้ลสำหรับหน้าฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ตอนนี้ยังกินไม่ได้ค่ะ หมายถึงว่ามันยังไม่สุกนะคะ แต่ถ้าไปกินส้มได้ค่ะ <laughs> คุณปู่ว่ามันดกโพด ต้องเด็ดถิ่มว่าซั่น เดี๋ยวพาลาเด็ดไปกินส้มค่ะ มาค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเด็ดนำกันค่ะ เด็ดใส่ถุงนี่แหละค่ะ มาค่ะ มาเก็บนำกัน เก็บไปกินส้มค่ะนี่ มื้อนี้พาเอ็ดแจ่วมานำค่ะ อันนี้เป็นแมงค่ะ เดี๋ยว ผ้าละ เอาไว้เอ็ดอันนั้นพร้อมค่ะ เอ็ด น้ำหมักค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอ็ดได้บ่ค่ะ ผ้าเห็นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเอ็ด เอ้ย อันนี้มาเป็นโพงเลยค่ะ ผ้าเห็นพ่อแม่พี่น้องไปเอ็ดน้ำหมักนะคะ น้ำหมักผักผลไม้นะคะ ผ้าว่าโอ้มันก็ดีกันเดี๋ยวผ้า ไปซื้อ ต้องไปซื้อถังก่อนเนาะค่ะ เนี่ยดกนะพ่อแม่พี่น้อง เพราะมันดกหลายมันก็น้อยน้อยค่ะ มันละไม่ใหญ่ค่ะ ต้องซอยเพิ่นเนี่ยค่ะ โอ้ยผ้าไม่ได้เบิ่งกล้องค่ะ ปล่อยไว้อันนี้ มีลูกติดเอาออกค่ะ คือเด็ดมีรุดโอ้ย โอ้ยโคมัน โคหนาโคเหนียวขนาดค่ะ โอ้ย โอ้ยหน่วยใหญ่ <laughs> หน่วยใหญ่ผัดล้นเด็ดน้อยน้อยหน่วยใหญ่ผัดล้นโอ้ย หน่วยใหญ่ละไปว่ามันใหญ่นะคะผัดล้น เดี๋ยววันหลังจะมาเก็บใหม่พ่อแม่พี่น้อง หรือว่าเก็บต่ออีกจักหน่อยก่อนค่ะ โอ้ มาแอปเปิ้ลก็ละมีมาแอปเปิ้ลอันซัมเมอร์มาแอปเปิ้ลอัน ฤดูใบไม้ร่วงค่ะอันนี้เป็นมาแอปเปิ้ล ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ โอ้ โอ้ย <laughs> คนเด็ดละล้มค่ะ <laughs> คนเด็ดนี่ก็ดี อ่ะ มาเป็นโพเลยค่ะบัดนี้ โอ้ อุตส่าห์ละจ่งหน่วยใหญ่ไว้ มาเป็นโพค่ะ มันดกโพดมันก็เลยน้อยค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะ มาซอยเก็บเนี่ยค่ะ หล่นก็เต็มพื้นอยู่ค่ะ หม่องนี้ลูกชายกบไปละ เออ เพิ่นกบเพ้อ ดีกว่า จักละขุดไว้ไอ้เพ้อ หม่องนี้ อันนี้ไม่ได้อนาคตนี่ เด็ดไป ดก ดกดีหลายค่ะ โอ้ย ดกดีหลายค่ะ ต้องหาไม้ค้ำบ่ค่ะ ดก เพิ่นดกแฮงๆ ค่ะ ดกแฮงๆ ง่าละหักบ่น้อ ต้องหาไม้ค้ำบ่น้อ โอ๊ย คนละเย็บ โอ๊ย บัดสลัดค่อย ก็ต้องเย็บค่ะ ไม่เย็บก็ไปไม่ได้ โอ๊ย เพิ่นดกแฮงๆ ค่ะ หอม หอม เพิ่นบ้านเพิ่นย่างเพิ่นเลยกินกันค่ะ วันเกิดค่ะ เพิ่นก็เชิญคือกันค่ะ แต่ไม่ได้ไปเพราะงานอยู่สวนเฮาก็มีค่ะ เออ ลูกชายไปผู้เดียว มาค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเอาไปกินส้มค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่สุกเด้อค่ะ อันนี้เป็นแอปเปิลของ แฮฟแอปเปิลว่าซั่น <laughs> คือรูปหัวเจอเลยค่ะ เอาไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะแต่รู้สึกมีแมงแล้วค่ะ โอ้ยหนนะโอ้ยค่อยมีมากเลย กึกกึก กึกกึก
Ich habe sie so verschreckt. Verschreckt heißt das. Verschreckt.
<laughs>
Wir sind ein bisschen weiter am Baustelle.
ดกหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิ่งซอยนะคะโอ้
Hol deinen Bagger!
เมื่อยแหนแล้วค่ะ
Hol deinen Bagger!
ดกหลายๆค่ะ ดกเป็นโพยาวลงมาโอ้ยอ่อนซ้อนหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดกหลายๆค่ะ มาเด้อค่ะมื้อนี้ก้อยแจ่ว <laughs> ก้อยแจ่วมานำค่ะน่ะอยู่ข้างในมันละเขียวพ่อแม่พี่น้องเบิ่งซอยนะดกหลายๆค่ะ เพิ่นก็เลยน้อยเพราะมันดกหลาย ติดลุดกหลายขนาดค่ะ อยู่ข้างในเนี่ยเขียวค่ะพ่อแม่พี่น้องแต่อยู่ข้างนอกอะแดงเด้แดงแดดค่ะ คือคนเลยค่ะ ดกหลายๆค่ะ ดกหลายๆอ่อนซ่อนค่ะ นี่ต้นเก่าต้นแก่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ต้นเก่าต้นแก่ สามหนุ่มอยู่ทางพุ้นนะคะมื้อนี้สามหนุ่มมานำค่ะและเสียงดังแน่ดกๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมาเอาไปกินส้มค่ะ เพราะอันนี้เขาต้องเด็ดอ้อนะคะเพราะว่า Ja, ja. Komm jetzt. <laughs> เพิ่นฮ้องเหรอคะ Komm jetzt. มาเอาไปกินส้มพ่อแม่พี่น้อง มันดกโพดมันก็เลยหน่วยก็เลยน้อยค่ะ
Mai, guck, komm unter den Weg.
ดกอีหลีพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ยเบิ่งซอยเนี่ยค่ะดกคักหลายๆค่ะ
Mal.
ไม่ได้ขี้โต๊ะไม่ได้เว้าดินนะก็ดกหลายๆเบิ่งนะมันคือโพดมันก็
Die Sachen
ดกหลายๆค่ะ เมื่อกี้กด
Die Sachen reichen.
นึกว่าละถ่ายรูปกดปิดค่ะ
Warte, da brauchst du grad kurz.
ดกหลายๆ
Ja, wenn mein Papi glaubt, dass die Scheiße
โอ้พอแล้วค่ะพอแล้ว
Glaubt mein Papi,
เดี๋ยวมื้อหลังจังมา
da,
เก็บใหม่ค่ะ
einfach
ดกเมียเว้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ยดกหลายๆค่ะดกหลายๆ
Was einfach sterben drin.
โอ้ยเหยียบสลัด
Bevor die sind
เหยียบสลัดมนเข้ามา
Papi glaubt,
ยุ่งนอกกระแดงค่ะพ่อแม่พี่น้องยุ่งในน่ะ
der Xi.
ยุ่งในน่ะเขียวค่ะ
Irgendwo, wo Menschen dürfen sterben. Einfach ganz Oh, da kommt sie wieder. Warte. Hängt mich hier zum Erdabfall ein. Mache Scherbe.
ลูกหลานอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
Kein Abfall vor Scherben.
และเสียงดังเลยค่ะ
Guck mal, der reicht schon. Die hängt. Nur so wenig passt in dieses Ding rein. Du kannst jetzt dahin fahren. Kannst jetzt dahin fahren. Mit dem. Mit dem musst du jetzt dahin fahren.
มาเก็บมานี่ไปกินค่ะ จักซื้อไว้นั่นเลยค่ะมานี่ Wie hei doch mal diese. Ja, oh, es ist lecker aus, ja. Danke. จำซื้อไม่ได้แล้วค่ะ โอ้สุกหมดแล้วค่ะ นิ่มหมดแล้ว เสียดายนิ่มหมดแล้ว ผ้ามักแข็งๆค่ะ เก็บค่ะ อันนี้ละมีหนามจักหน้อยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นมะสีแดงมีหลายก็นี่ค่ะหนาม ต้นน้อยๆแต่กระดกไม่เบาค่ะ ผ้าละเก็บไปหมดเลยค่ะ เพราะว่ามีเยอะมันสุกอะ <laughs> น่ะ ส่วนมากละสุกหมดแล้วค่ะถ้าสุกก็นิ่มๆค่ะ อันนี้เราเป็นสีเขียวค่ะพ่อแม่พี่น้อง มีสีเขียวสีแดงค่ะ ไปซื้อแล้ว โอ้ อันนี้ก็มี อุ้ย เอ้า อุ้ย Entschuldigung.
โอ้ ดกหลายๆ เพิ่น โอ้ ต้นน้อยๆ ค่ะ แต่ก็ดกดก เป็นไง มีทุกกิ่งเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่คะ มีเห็นเนาะค่ะ เบอร์เพิ่นคล้ายๆ โยฮันนิสเปเลนเลยค่ะ ทั้งเบอร์ อุ๊ย เอา มีหนาม พ่อแม่พี่น้อง มีหนาม มีหนาม มีเห็นเนาะค่ะ โอเค เก็บค่ะ กิ่งเล็กๆ น้อยๆ ก็มีลุมีมะหมด ดกดีหลายๆ ค่ะ เอามากินอีดุๆ เด้อ ผ้าหนาวค่ะ เสื้อ โชคดีที่เอา นี่ยักเก็บอยู่ในอันตูบน้อยนี่ค่ะ นึกว่ามันละมีหนาว คนอื่นเขาไม่หนาวหรอกค่ะ แต่ผ้าหนาวเอง <laughs> มีทุกงาเลยค่ะ มีลุทุกงาเลย เพิ่นเลี้ยงดีนะคะ คิดว่าน่าละหมด น่าละเกลี้ยงแล้วค่ะ โอ้ ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ มีเอาไปกะเนาทิ้งซื่อๆ ค่ะ ต้นน้อยๆ ค่ะ แต่ โอ๊ย เอ็ม ต้นน้อยๆ ค่ะ แต่ก็ได้หลายเติบค่ะ พ่อแม่พี่น้อง So เมือค่ะบัดนี้ รดน้ำต้นไม้แล้วก็เมือละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะ ที่มาคุยมาแอ่ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบคุณหลายๆ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะเด้อ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ
Früher hat man noch viele Sachen noch mit K geschrieben.
แจ่วค่ะ แจ่วกะปิ <laughs> กะปิหวาน น้ำปลาหวานค่ะ เตรียมพร้อมค่ะ มาค่ะ มา มาแซ่บมานัวนำกันไป อันนี้ที่พาไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ค่ะ เสียงดังรบกวนหน่อยเด้อค่ะเด้อ ซ้ายขวา ขวากับงานปาร์ตี้ค่ะ ซ้ายค่ะ ครอบครัวนี่แหละค่ะ มาค่ะ มากินส้มนำกันบัดนี้ กินมะแอปเปิ้ลค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพ่อแม่พี่น้องที่มาซอยเก็บแอปเปิ้ลนำกันค่ะ ขอบคุณหลายๆ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินส้มนำกัน กินส้มยามแลงค่ะ โอ้ย ส้มปะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ส้มปะหลายๆ ค่ะ
Björn Engholm, das ist ein
ก้อยแจ่วมาอย่างดีค่ะ
SPD-Politiker und Uwe Barschel, das ist, glaube ich, ein CDU-Politiker. Und Uwe Barschel, ich weiß nicht, da war irgendwas, ist da vorgefallen wegen
Ich will Mama Kuchen.
ดูดาบสิ
Und auf jeden Fall
แซ่บกำลังกินค่ะ
Tot in einem
มีส้มหลายค่ะ
Bis heute ist nicht klar, eigentlich, ob es Selbstmord war oder ob da jemand nachgeholfen hat. Ne? Und irgendwann hat er an der Presse,
แซ่บเลยค่ะ
Pressekonferenz mal dazu zu irgendwelchen Vorwürfen, ich weiß wirklich
มาค่ะ มากินส้มนำกันบัดนี้
da Stellung genommen und eben gesagt, ich gebe Ihnen mein Ehrenwort.
แซ่บเลยค่ะ
Das ist so, du siehst, ja, beim Wort Ehrenwort macht er die Augen zu. Ich gebe Ihnen mein Ehrenwort. Das ist halt ja eigentlich ein Indiz dafür, dass es eben nicht ernst meint, dass es eigentlich lügt. Körpersprache sagt sehr viel aus, ne, über deine wahren Gefühle und Einstellungen.
Stop bullying people.
Bullying!
แซ่บหลายๆค่ะ
Was ist das, ein Telefon?
โอ้ เสียงดังเลยเด้อค่ะเด้อ
Ja, jetzt wo kommt das Wasser daher, Mann?
แซ่บนำกัน
Ja, du musst ja auch anschließen.
Ja, das machen wir aber jetzt nicht, dass du im Wasser da rumwurzelt.
Food Bahn.
โอ้ยแซ่บหลายๆพ่อแม่พี่น้องหยุดไม่ได้เลยค่ะ
Wieso gehen wir überhaupt nicht in ein Auto?
หยุดไม่ได้เลยค่ะ
Ja, das war eigentlich
Es ist so, das stimmt.
Ja, das Militär hat sehr viel Macht.
Eben politische Macht eben
เด็กน้อยวุ่นวายเด้อค่ะเด้อ
Aber wieso gehen wir
อันผู้ใหญ่ล่ะเป็นคนไม่ค่อยเว้าค่ะ แต่ผู้น้อยนี่โอ้ยกรี๊ดสนั่นค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ
Aus Taiwan auch den offiziellen Namen China.
แซ่บหลายๆค่ะ
Hallo? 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 Jetzt auf! Hallo?
คัก
Taiwan als eigenständiges Land existiert nicht zur Schule. Während des chinesischen Bürgerkriegs in den 50ern hatte Mao
คักหลายๆพ่อแม่พี่น้อง
Jedoch hatte
มาแอปเปิ้ลอ่อนค่ะ
Mao keine Flotte, um eben Taiwan noch anzugreifen. Wo eben noch die letzten chinesischen Nationalisten noch waren. Und deshalb gibt es zwei
William, bitte pass ein bisschen auf, William. William, wenn du fertig bist, machst du das Holz zusammen, machst es weg.
Warte, ich mach gleich.
Hey, ciao, schönen Abend. Danke für Kuchen, alles, gell? Merci.
Ciao. Schönen Abend noch. Danke, danke. Ciao.
Und Taiwan steht eben noch unter amerikanischem Schutz.
Oh ja.
So wie viele Länder.
Ich bliebe so. Ich blieb da, bis ich man sieht den Mond. Ich sehe noch nicht den Mond. Ich auch noch nicht. Ich auch noch nicht.
กินต่อค่ะ โอ้ยหยุดไม่ได้ป่ะนี่นะ
Ich sehe zweimal. Zweimal, zweimal.
แซ่บพ่อแม่พี่น้องค่อยแซ่บเด้อแซ่บหลาย
Bisschen, na, na, bleib noch. Die blieb schon.
Ja, es ist jetzt 8 Uhr. Ich schau gleich
Die bleibt noch eine Stunde.
Mama sagt nur bis um 9 Uhr muss sie ziehen.
Warte, gehen wir zusammen, Wesley.
Eben erst noch. Ich habe eben noch.
Wesley, komm, wir gehen zusammen jetzt. Wesley, komm. Komm, bleib noch mit uns.
Nein, ich gehe jetzt. Du hast den Start
Das war das letzte Mal. Heute nicht.
Du hast nicht so gesagt, war die jetzt aufhört. Also.
Komm, Wesley, bleib noch da, lass uns noch ein bisschen
แซ่บหลายๆจ้ะ
Morgen, morgen.
ขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้อง
Ich brauch mein eigenes Zimmer.
ที่มาคุยมาแอนมาเป็น
Also jetzt.
หมู่เป็นเพื่อนกันค่ะ ขอบคุณทุกๆน้ำใจที่มีเฮอค่ะ ขอบคุณทุกๆน้ำใจที่มีให้ค่ะ ขอบคุณหลายๆทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เผ็ดหลายๆค่ะ <laughs> แต่ก็แซ่บหลายๆคือกันค่ะ ว้าว
Ich mach's sogar.
โอ้ย
Das war
แซ่บๆ